ธนาคารอาคารสงเคราะห์
คุณบุ๋มครับเวลาเจอคุณแหม่มนี่นอกจากเรื่องหมาแล้วคุยเรื่องอะไรอีกครับ
เรื่องชาวบ้านค่ะ ใช
แล้วคุณแหม่มอยู่บ้านช่วงโควิดนี่ทำอะไรบ้าง
่ ทำลูก
หนู
ทำไหม
ไม่มีเลยค่ะหนูไม่รู้จักเรื่องอะไรแบบนั้นเลยค่ะพี่
จะให้หนูพูดจริงไหม
เอาไว้เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวเพิ่งไม่ให้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือบ้านแสนสุขสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะคุณแหม่มคุณบุ๋มครับมาแล้วครับกับความสุขของบ้านเขาคนสองคนนี้คนไม่อาจจะไม่รู้ว่าเขาสนิทกันขนาดไหนคุยกันตลอดเวลาปรึกษากันตลอดเวลาคุณบุ๋มครับเวลาเจอคุณแหม่มนี่นอกจากเรื่องหมาแล้วคุยเรื่องอะไรอีกครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องชาวบ้านค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องชาวบ้านจริงๆจริง
แต่เราก็รู้ว่าแหม่มชอบ เอ็นดูสัตว์
ใช
แล้วก็ส่งสารแล้วก็พยายามเอามาเลี้ยงตลอดถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านเหลืออยู่กี่ตัวละ
ตอนนี้ที่บ้านของหนูเองเนี่ยเหลืออยู่4บ้านแม่ประมาณ9
โอ
ใช่ค่ะก็ตายไปแล้วอะไรไปแล้วแต่หนูหยุด
้ ก็แก่ไปก็มีกันไปแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
เห็นคุณบุ๋มบอกว่าเวลาคุยกับคุณแหม่มนี่คุยแต่เรื่องสุนัขที่เขาไปเก็บมาไปเลย
ใช่เขาก็จะมีเคสส่งมาแบบว่าแม่ถ้าอย่างเงี้ยไปตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเจอหมาขาหักตรงนี้ตรงนี้เป็นมะเร็ง
ใช่ ปรึกษา
เต็มไปหมดเลยวัน
เยอะ
คือเวลาหนูมีอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นปัญหาที่ข้องใจอะไรก็แล้วแต่ เวลาถามพี่บุ๋มไม่เคยไม่มีคำตอบในหัวเขามีแบบข้อมูลอะไรก็ไม่รู้ทั้งหมดอยู่ใน
ทำไมอ่ะ
วิกิพีเดียค่ะ
หัว
ฮะ
<laughs> เป็นวิกิพีเดีย
วิกิพีเดีย
จริงๆ
คือคุณเป็นคนชอบหาข้อมูลอยู่แล้วหรือว่าอะไรยังไงคุณบุ๋ม
อาจจะรู้จักคนเยอะอาจจะรู้จักคือทำงานตรงนู้นตรงนี้มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอน้องเขาถามว่า พี่บุ๋มเนี่ยหนูมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้พี่บุ๋มคะหนูอยากได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็จะรู้สึกนึกได้คนนั้นนะเดี๋ยวหนูไปคุยกับคนนี้นะเอาข้อมูลตรงนี้นะโทรหาคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใครไม่รู้กุญแจบูลิมอยู่ที่นี่แล้วนะฮะอยากรู้อะไรถามบุ๋ม
หลายเรื่อง หลายเรื่องเลยแหละหนูเนี่ย
ไม่แล้วคุณสองคนไปสนิทกันได้ยังไงอ่ะมาจากตอนไหน
จากรายการทีวีค่ะที่ทำพิธีกรด้วยกันนานมากแล้วนานมากแล้วก็มีบุ๋มกับแหม่มแล้วก็มีกิฟวัฒนะอีกคนหนึ่ง
ใช่ พี่กิวัฒนา3คน
ซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าตอนเนี้ยแม้กระทั่งในกลุ่มไลน์เนี่ยก็ยังเป็นเราสามคนที่ยังคุยกันอยู่ตลอด
คุยไปเรื่อยเปื่อย
ก็ยังคุยกันอยู่ปรึกษากันอยู่
ใช่ใช
มีแจมด้
แล้ว
่
วย
คุณแหม่มอยู่บ้านช่วงโควิดนี่ทำอะไรบ้าง
ทำลูกทำลูก
ทำไหม
ไม่มีเลยค่ะหนูไม่รู้จักเรื่องอะไรแบบนั้นเลยค่ะพี่ หนูอยู่ในช่วงแบบคือช่วงนี้เราอยู่ในวัยเรียนเนอะบางทีเราก็อาจจะต้องเรียนให้มันจบก่อนแล้วเราค่อยโฟกัสเรื่องเรียน
เดี๋ยว อย่าให้จะให้หนูพูดจริงไหม
เอาไว้เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งไม่ให้
รายการนี้มันคือคนดูเขาอยากรู้ บุ๋มต้องพูดแล้วล่ะว่าจริงๆมันเป็นยังไง
แม่พูดอะไรแม่พูดดีๆนะของหนูมีของแม่เยอะมาก
มีขู่มีขู่ มีขู่
ของหนูมีของแม่เยอะมาก แม่มา10หนูไป100เลยนะเอา
ทำไมรายการนี้เวลาเพื่อนดารามาต้องขู่กันวะ มันเหมือนมันอมเรื่องกันไว้อะ
ใครจะมากกว่ากันเอางี้ดีกว่า
เอาพูดคร่าวๆแค่นี้ว่า
แม่
ถ้าเกิดเจอแหม่มระหว่างคุยเรื่องผู้ชายนะกับคุยเรื่องหมาหมาเนี่ยคือ 98%
โอ้โห
ที่ 2% เนี่ยคือเรื่องผู้ชายแหม่มจะเล่าสั้นๆแค่ว่าเขาก็อยู่ของเขาได้ และเขาต้องรับแหม่มให้ได้และไม่ว่าแหม่มจะเลือกอะไรแหม่มจะรักหมาตัวไหนเขาต้องรับได้คือเรื่องของเรื่องมันเอาแต่ใจ
เอาแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้น
จริง
มันไม่มีอะไรเล่า
อะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้าน inbox มาบอกว่า 98% ไม่ต้องคุยคุยเรื่อง 2% อย่างเดียว
ไม่คือทำไมมันสั้นแล้วมันง่ายเลยพี่เพราะมันไม่มีอะไรเลยไง มันก็คือหนูรักหมาก็ต้องรักหมาถ้าไม่รักหมาก็อยู่กับหนูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้านไอเนี้ยไม่พูด
ไม่พูด
แล้วผู้ชายพูด
เฉพาะ
ผู้ชายพูด
อ๋อผู้ชายพูดเยอะในบ้าน
พูดเยอะมากพูดทั้งวันเลย
โอ้เหรอ
แล้วหนูไม่พูดเลย
ผู้ชายอยู่ในบ้านพูดได้ด้วยเหรอพูดได้ด้วยเหรอ จริงๆแล้วตอนอยู่บ้านกันก็มีความสุขดี
เลี้ยงถูกดีค่ะเลี้ยงหมาปลูกต้นไม้ ทำงานบ้านตอนนี้ทำงานบ้านเองขู่แค่ทำงานบ้านก็เหนื่อยแล้ววันวันหนึ่งอะ
ก็โหก็ใช้คำว่าทำการบ้านใครๆก็เหนื่อย <laughs> นะฮะ
ผู้ชายอ่ะแฟนแหม่มอ่ะอยู่ในโอวาทแหม่ม เขามีวิธีการจัดการของเขาและแหม่มบอกว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่มีลูกก็คือไม่มีลูก
ผู้ชายคนนี้นี่คือตามใจคุณมากแล้วก็
กำลังจะถามอยู่ว่าเขามีชีวิตใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขามีชีวิตเพราะว่าหนูอยู่บ้านเนี่ยหนูปล่อยให้เขาพูดไปแล้วไง
อืม
ที่เหลือหนูจะเอาอะไรเขาก็ต้องยอมหนูเพราะหนูปล่อยให้พูดไปแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมแหม่ม
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องค่ะพี่
เหมือนแบบมันอยู่ด้วยกันด้วยความแบบว่ามันคล้อง
มันไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องอะพี่ก็คือสั้นๆง่ายๆสมมติว่าเขาพูดเขาอยากทำอะไรก็ทำไปแต่พอสรุปสุดท้ายมีลูกไหมหนูบอกไม่มี
ไม่ต้อง
อืม
ถ้าอยากมีลูกเอาเงินมา5 ล้าน ก็ไม่มีก็ได้ก็ไม่มีก็ได้
ความรักของคุณบุ๋มล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
เขาบอกว่าเขาขอลูก3 คน หนูบอก
15 ล้าน
5 ล้าน โอ้โหไอ้นี่ลงทุนเบาไปเลยอะ
ไม่รู้เพราะทุกวันนี้หนูหนีเขาลงพื้นที่อย่างเดียวเลยหนู
ไม่ให้จังหวะ
ไม่
ไม่ให้จังหวะเลย
ยังไม่ให้จังหวะ
ยังไม่ให้จังหวะเลยอ่ะ
เอาละความรักของเขาโอเค happy นะฮะแล้วก็อยู่กันแบบเขาเรียกว่าตามใจแหม่ม
อืม
นะฮะความรักของคุณบุ๋มล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็เรื่อยๆนะคะ
ไม่เลื่อยหรอกความรักของแม่
เรื่อย
ไม่แต่ว่าอย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเยอะมากเราวางแผนอนาคตไว้ว่ายังไงบ้างกับผู้ชายคนนี้
ๆก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะคือเขาก็บอกว่าเขามีหน้าที่ทำมาหากินของเขาไป บุ๋มก็ทำในสิ่งที่บุ๋มชอบได้ช่วยเหลือคนของบุ๋มไป ทำอาชีพดาราเขาบอกว่าอาชีพดารามันอยู่ได้ไม่นานหรอกบุ๋มแต่เดี๋ยวว่าเขาจะวางแผนไว้ให้ว่าตอนแก่ๆหนูต้องอยู่ยังไงมีสวนยังไง แล้วก็มีบ้านที่แบบ ไม่ต้องสูงมากเป็นแบบนี้ดีไหมเอาบ้านสักแบบหรือว่าจะเป็นบ้านที่ เหนือหน่อยนึงอีสานหน่อยนึงใต้หน่อยนึงไหมหนูชอบแบบไหนหนูบอกว่าหนูชอบภูเขาและน้ำตก
อืม
เขาก็กำลังจะไปตามหาน้ำตกให้
โอ้
นี่
ย
ค่ะ
คือขอให้บุ๋มบอกเถอะเดี๋ยว
โหด
ค่ะ
เขาจะไปตามหาน้ำตกให้ไม่สร้างนะ
ค่ะ
เอ้ยหา
ไปซื้อล้อมภูเขาก่อน
เออไม่สร้าง
เพื่อให้มันมีน้ำตกธรรมชาติมาด้วย
ของแท้ของแท้
ใช่ใช่
ในฐานะพี่นะบุ๋มพี่แนะนำพี่คิดไว้ละ
ค่ะ อืม
ในอนาคตสมมุติว่าอาชีพดารามันไม่ยั่งยืนเนี่ย
จ้ะ
เราจะต้องเหลือบ้านทำบ้านชั้นเดียว
หนึ่ง
ค่ะ
เพราะพี่รู้แล้วล่ะว่าพออีกสัก
ชั้น
10-20 ปีเนี่ยตอนพี่เดินน่ะ
อ่า
พี่จะขึ้นบันไดไม่ได้พี่จะประมาณ เอลี เอลี
เฮ้ยหนูเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
มันชัดพี่เฮ้ยเรื่องจริง
ใช่พี่ก็พูด แต่เพียงแต่ว่าเขามีข้อแม้อยู่นิดนึงหนูก็ถามว่าเออมาทำให้หนูต้องเยอะแยะขนาดเนี้ยมีข้อแลกเปลี่ยนอะไร
ว่า
นั่นน่ะ
เออมันก็ต้องมีถูกป่ะเพราะไม่มีผู้ชายคนไหนมาทำให้ฟรีหรอกถูกไหมพี่เออเขาบอกว่าเขาขอลูกสามคน
อ่ะถูกแม่อ่ะ เออ 15 ล้าน
5 ล้าน โอ้โหไอ้นี่ลงทุนเบาไปเลยอะ อันนั้น15 ล้านเลยนะเว้ยลูก3 คนอะ
ก็ขอลูกสามคน
ดี
เขาอยากได้ลูกกับคุณบุ๋ม3
ค่ะ
คน
สามคน
ค่ะ
แล้วไงอะแล้วมันจะ
เออแล้วยังไงอ่ะ
ไม่รู้เพราะทุกวันนี้หนูหนีเขาลงพื้นที่อย่างเดียวเลยหนู
ไม่ให้จังหวะ
ไม่ให้
ไม่ให้จังหวะเลย
ยังไม่ให้จังหวะ
ยังไม่ให้จังหวะเลยอ่ะ
ก็เพราะว่าทั้งคู่นั้นทั้งสวยและเก่งนั่นเองล่ะครับ หนุ่มๆจึงต้องตามใจเป็นพิเศษ เห็นเมาส์กันสนุกแบบนี้ เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่า กับเกมวงล้อแห่งความรักครับ
วิธีการง่ายๆเดี๋ยวคุณกดกันคนละหนึ่งทีใครได้ตัวเลขมากกว่าคนนั้นมีสิทธิ์ในการเผาเพื่อน
โอเคได้ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวเราเล่นอย่างเงี้ย2 รอบ
ได้ค่ะ
โอเค
คุณบุ๋มหรือคุณแหม่มจะเริ่มก่อนครับ
ให้แม่ก่อนอ้าวให้หนูก่อนเหรอปล่อยยิงฉุบมาแม่มาหนึ่งสองสาม
ให้เจ้าของ ให้เจ้าภาพก่อน
เอาละครับคุณบุ๋มชนะเล่าเรื่องเลยฮะ
แม่ก่อน ยังไม่ได้กดเลยค่ะพี่วิลลี่
โอ้กดก่อน
กดก่อนค่ะพี่
โอเคได้
โอเคหนึ่งสอง
มาแล้วครับมี1 ถึง 8นะครับถ้ามาครึ่งๆกลางๆนี่สูสีตลอดแต่ถ้าลง1แล้วก็เหนื่อยครับถ้าลง8เอามาแล้ว
เอาเลยไปสามทุก
3ไหม3หรือ5
สาม
โอ้นี่
อุ้ยตาย
ประมาณบุ๋มแพ้แน่บุ๋มแพ้แน่
หนูมีสิทธิ์
ที่ไปช่วยสัตว์มาไม่ได้บุญอะไรเลย
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
แล้วมาลง2ลง1 นะแหม่มนะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้นะอ่ะกดครับ
มา หนึ่งสองสาม
หนูว่า8อ่ะหนูได้แน่
โอ้โหเขามั่นใจมากเลยคือเลขสูงสุดเลย
หนูได้8อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่แม่
เฮ้ย โอ้ย เฉียดฉิวโอ้ย เฉียดฉิวนี่แหละไอ้พวกหมาขาหักโดนรถทับที่ช่วยไว้
ที่หนูช่วยหมา ที่ช่วยมา
มันช่วยดันอีกนิดเดียวเพราะไม่งั้นมันค้างอยู่ที่2เลยอะไรเงี้ย
ช่วยหนูมา
อ่ะ
แม่หนูขอโทษนะ ถ้าหนูจะเล่าเรื่องนี้เนี่ย
ขอโทษนะคะกลับก่อนนะคะ
หนูต้องขออนุญาตเพราะว่ามันเป็นอดีตนะแม่
เออเออเออ
มันไม่ใช่ปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยมันคือนานมาแล้วก็คือหนูจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนหนูรู้จักพี่บุ๋มปนัดดาก่อนที่จะทำงานด้วยกันหลายปีมากอ่ะพี่บุ๋มก็ยังเป็นนางงามแล้วก็แบบว่ายังอยู่ในลุคของความเป็นนางงามตลอดเวลาแล้วหนูจำได้ว่าเคยไปโชว์ตัวที่ต่างจังหวัดด้วยกันหลังจากนั้นมาเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อของหนูเป็นคนสายตาสั้นแล้วก็เป็นคนไม่ชอบใส่แว่นนอกจากเวลาขับรถหนูก็เข้าไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จปุ๊บหนูก็เห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยยืนซื้อของอยู่หนูก็รู้สึกว่าโหมาซูเปอร์มาร์เก็ตมันต้องแต่งหน้าเต็มขนาดนี้เลยวะ
เออเออ
พอหนูเดินผ่านไปนิดนึงหนูก็ได้ยินเสียงตะโกนแม่แม่ หนูก็หันไปใครวะอีคนเมื่อกี้ที่กูเมาในใจนี่หว่า
อ๋อ
หนูแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นใครหนูก็ไปเมาเขาขนาดนั้นนี่ถ้าเราเดินเข้าไปหาเขาเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเมื่อกี้เราเมาเขาเพราะหน้าตาหนูรู้สึกแบบ มันเหยียดหยามอะเหยียดหยามอะคือมันต้องแต่งหน้ามา
เหยียดหยามอ่ะมึงมาเต็มมาก
คือมึงต้องแต่งหน้าเข้มมาแบบอุ้ยมากขนาดนี้เหรอพอหนูเดินไปใกล้อ้าวพี่บุ๋มหนูก็สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม แต่งหน้าสวยจังเลยนะคะไปทำงานมาเหรอ
เออ
แล้วเชื่อไหมเขาทักหนูอะไรแหมมาซุปเปอร์มาร์เก็ตต้องแต่งหน้าเต็มขนาดนี้เลยเหรอทักหนู
เขาไวกว่า เขามาถึงสิ่งที่มึงคิดกูจะพูด
ทักหนู แล้วสรุปว่าหนูคิดในใจโอ้ เต็มแค่ไหนก็ไม่เท่าเธอหรอกจ้า แต่ตอนนั้นเขายังไม่เป็นแม่หนูไงพอเดินขึ้นรถเสร็จปุ๊บหนูส่องกระจกปากกูแดงกูแม่กูอีก
มาเต็มเหมือนกัน
คือบางทีอะเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะเราลืมตัว เราไปทำงานมาแล้วเราไม่ลบหนูเห็นพี่บุ๋มมาหนูเข้าใจว่าเขาคงหน้าเข้มมากกว่าหนูอะไรเงี้
เออ
ใช
ยพอถึงเวลาคือหนูอะเข้มกว่าเขา
่ เข้มกว่า
ปาก
แต่เขาปากไวกว่าหนู
ปากเนี่ย แต่ปากเขาเนี่ยคือแดงอ่ะตั้งแต่แถวสุดท้ายของซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยหนูยังเห็นอยู่เลยอ่ะ
ต่างคนต่าง
คือมันออกมาฉ่ำเลยใช่ไหม
ใช่
ชัดเจนมากเลย
ไม่แต่หนูว่าอันนั้นคือครั้งแรกไม่บ่อยแต่พี่บุ๋มเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปไหนก็แล้วแต่
ใช่
เขาจะจัดไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้คือเขาทำงานแล้วเขาก็จะบอกว่าแต่งตัวแต่งหน้าอะไรไม่มีโอกาสได้ทำเยอะขนาดนั้นเมื่อก่อนนี่คือพี่บุ๋มนี่คือเวลาไปไหนก็แล้วแต่ผม หน้าปากชุดจัดเต็มตลอดเวลา
จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มมาก
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไง
ดีเหรอ
คือเป็นดาราบางทีมันรับหลายงานไงแต่งหน้าตั้งแต่เช้ามาขายผลิตภัณฑ์เสร็จไปออกรายการไปหน้าไม่นี่เอ้ยแวะซูเปอร์มันคงไป
ทีเดียว ซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่ หรอกพี่หนูจะเป็นแบบขี้เกียจแต่งบ่อยๆก็จะอัดตั้งแต่เช้าจะตี
เออ
5ตี 3เนี่ยก็จะหน้าอย่างนั้นเลยเข้มไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
ใช่
แค่ไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองใช่ป่ะ ช่วงเข้ารายการมันจะพอดีเลย
ใช่
พี่เนี่ยเหมือนบุ๋มเลยเนี่ยที่เห็นหน้าพี่อยู่เนี่ยนะนี่ก็ 4-5 วันที่แล้วนะ
เออ
แค่ไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
นี่ยังไม่ได้ลบเลย
ไม่หรอกเรื่องของเรื่องอ่ะมันเคยมีครั้งหนึ่งเวลาเราขึ้นเครื่องบินอ่ะพี่แล้วแบบแพ็คนางงามอ่ะมันเคยเดินขึ้นเครื่องบินกันใช่ไหมแล้วคนนึกภาพแบบคนนั่งเขานั่งกันแบบทุกแถวทุกแถวอ่ะแล้วพวกเรามักจะไปกันช้านางงามบางคนชอบช้าไงก็จะโดนเรียกชื่อกันแล้วเนี่ยแล้วทีนี้บางคนอ่ะเขาก็ชอบคิดว่าเดี๋ยวฉันเข้าไปแต่งหน้าที่งานอ่ะคือตอนบินไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจะขึ้นเวทีเดี๋ยวค่อยไปแต่งหน้าซึ่งอีตอนเดินขึ้นเครื่องบินแล้วมันเคยมีคนพูดเห็นหน้าน้องบังเอิญน้องนางงามคนหนึ่งเดินนำหน้าหนูแล้วบอกตัวจริงไม่สวยเลยว่ะ
แค่ไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง อืม อืม จ้ะ เออ
อุ้ยเหมือนมีดแทงซูบเข้ามาอย่างเงี้ยกับความเป็นนางสาวไทยอ่ะพี่มันไม่ได้แล้วนึกในใจดีนะกูแต่งหน้ามา
อุ้ย
ใช่ไหมมัน safety ไว้ก่อน
ใช่
ยังไงเขามองไปก็เออสวยว่ะสวยว่ะอะไรเงี้ย
ใช่แล้วมันเป็นคำที่เขาจำจนวันตาย
เออจริงอ่ะ
พอผ่านไป10 ปีนี่ฉันเคยเจอบุ๋มปนัดดาขึ้นก็เป็นสวยมากอะไรอย่างเงี้ยคือมัน่ก็เลยแบบเอาละในเมื่อวิกิพีเดียยังขึ้นว่านางสาวไทย2543หนูก็ยังต้องรักษาคำนั้นให้ได้
สวยมาก ใช เออ ใช่แต่เขาสวยตลอด
ก็เลยต้องเก็บเอาไว้
เขาสวย
ใช่
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับสังคมไทยจนเดี๋ยวนี้มีคนตั้งเพจให้กับคุณบุ๋ม
ตลอด
มีคนอยู่ในกลุ่มนี้ต้องพันคน
ใช่
พันกว่าคน
กลุ่มนี้แบบ
มัน ชื่ออะไรนะ
เพจคนอยากมีอะไรกับบุ๋มปนัดดา
อ่า
มันเป็นกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วคุณไปรู้ได้ยังไงว่ามันมีกลุ่มนี้
แฟนคลับส่งมาให้ค่ะแฟนคลับบอกว่าไปเจอมาเพราะว่าบางทีรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มแล้วมีคนแอบเอามาให้ดูว่ามันมีชื่อกลุ่มอย่างนี้นะเพราะว่าพอมัน
โอ้ย
search ชื่อบางทีบุ๋มปนัดดามันก็จะขึ้นแบบเพจคนนั้นแฟนคลับคนนี้ทำเพราะบุ๋มจะมีหลายเพจหลายเฟซมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็ขึ้นอันเนี้ยมันก็ขึ้นด้วย
มันขึ้นด้วย
อืม
มันก็ขึ้นชื่อมาด้วยเป็นแบบชมรมคนอยากบุ๋ม
แล้ว
เออ
ปนัดดาอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้ว
เป็นพันๆคน
ถ้าเป็นสมัยก่อนที่เราเป็นนางสาวไทยใหม่ๆ
อ่า
อันนี้ต้องดำเนินคดีเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้
อายเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
มีใครยังอยากเข้ากลุ่มอีกไหมคะ
แล้ว
เชิญสมัคร
คุณมีเข้าไปดูบ้างไหมว่า survey ว่า
เขาไม่ได้มันเป็นกลุ่มเฉพาะค่ะ
มันเป็นกลุ่มลับ
อ๋อเหรอเราก็ไม่รู้ว่าใครบ้างที่แบบว่าอยู่ในกลุ่มนี้แต่มีเยอะอ่ะ
เฉพาะค่ะ แต่ผมแอบมีแฟนคลับแอบเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วแอบเอามาดูให้ค่ะว่าเป็นใครอะไรยังไงก็เป็นกลุ่มแบบสายชอบมอเตอร์ไซค์สายสักสายกล้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ใน
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อเข้ามา
น่ารัก
กลุ่มนั้นกัน
รวมๆกัน
น่ารักเป็นกลุ่มน่ารักน่ารัก
แล้วเขาก็โพสต์รูปบุ๋มเต็มไปหมดเลยโพสต์แบบมีแบบตัดต่อด้วยนะ
คือตัดต่อเป็นยังไงคือ
ตัดต่ออุบาทมากเลยอ่ะแบบ
คือหน้าเรา
เป็นนมแบบเป็นบางทีเป็นชุดราตรีเราเนี่ยแต่เป็นหน้าอกเลยหน้าอกใครก็ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อมี Photoshop เลยขอให้ได้หน้าเนี้ย
มี Photoshop
อ๋อหน้าเนี้ย
แต่หน้าเนี้ย
ไปแปะในอะไรก็ได้
แล้วไปเพิ่ม แล้วไปเพิ่ม
ใช่ถ้าหันหน้าหันหลังเต็มไปหมด
อ๋อ
โอ้
เลย
ย เออ
แต่ในยุคสมัยแบบนี้มันก็ต้องเปลี่ยนไปนะมันก็ต้อง
ขี้แอบ
ใช่
ยอมไปทิ้งไว้เพราะว่ามันก็ไม่รู้ก็เป็นกลุ่ม private ใช่ไหม
โอ้ยแล้วเขารักหนูมากเลยนะกลุ่มเนี้ยเขารักมากแม้กระทั่งแบบที่เปิดตัวแฟนเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
รักดิ อ่า
บุกเข้ามาด่าแฟนหนูในข้อความเต็มเลย
โอ้
อ๋อเหรอเขาหวงคุณ
ใช่ ใช่
หวง
หวง
หวงมากเพราะฉะนั้นแล้วแฟนว่าไงอ่ะ
เขาก็งงไงว่าเขาคนนอกวงการไงเขาก็แบบ
อยู่ดีๆเออ
จู่ๆชีวิตอะไรวะมีใครมาตามทำไมเนี่ย
เฮ้ยบุ๋มแย่แล้วว่ะแม่งมีนักกล้ามคนหนึ่งโกรธผมมากเลยอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะ
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็มีมาซึ่งมันเป็นชมรมเอาเป็นว่า
มี
อย่างน้อยสุดเขาตั้งขึ้นมาเพราะเขารักคุณมาก
เขารัก
อันนี้ถือว่าโอเค
ใช่
มาก
ไม่เป็นไร
หวง
นะฮะอันนี้ผมก็ของผมไม่มีเลยไม่มีเลย
เหรอจริงเหรอ
จริงเหรอ
ไม่รู้จะคุยอะไรไม่มีชมรมอะไรเกี่ยวกับกูเลย มีอยู่ที่กลัวมากแต่ผมไม่อยากจะเอ่ยผมกลัวมันจะเกิดขึ้นจริง ชมรม ลนเกลือ
ชมรมโรยเกลือพี่วิลลี่
มึง ทำไม เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ดารามันต้องกลัวอะไรแปลกๆกูกลัวเกลือดีกว่า
เป็นไงบ้าง โรยเกลือเกลือ เกลือเฮ้ยกลัวเกลือ
แม่งไม่ได้เฮ้ยอย่าเดี๋ยวหดเดี๋ยวหด
ทำไมกลัว โรยเกลือพี่วิลลี่ปุ๊บ
สำหรับคุณทั้งสองนะครับขอมอบผลิตภัณฑ์น้ำแกงพร้อมปรุงตรารอยไทยให้ทั้งคู่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
เลยครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ พี่วิลลี่
ะ
วางไว้เลย
เรื่องราวความแซ่บของสองสาวนั้นยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันต่อ แต่ตอนนี้พี่วิลลี่มีนัดกับคุณพลตันทเสถียรที่วันนี้จะมาเปิดมุมแห่งความสุขในบ้านของตัวเองให้คุณผู้ชมได้ชมกันละครับ
กลับมาแล้วนะครับบ้านแสนสุขครับวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราคุณพลสวัสดีครับโอ้โหคิดถึงเหลือเกินไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะ
สวัสดีครับพี่วิลลี่ครับ นานมากครับครับ
ฮะวันนี้นะต้องขอบอกเลยนะครับว่ารายการบ้านแสนสุขมันรายการเกี่ยวกับความสุขที่บ้าน
อืม
ใครที่ไหนครับวันนี้แขกรับเชิญมาเพราะอะไรเพราะคนนี้เขามีบ้าน
ครับ
นอกจากบ้านแล้วเขาก็มีครัวในบ้าน
ครับ
นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วที่บ้านของเขาก็จะมีสตูดิโอซึ่งในสตูดิโอของเขาก็จะมีครัวแล้วก็มีครัวแล้วก็มีครัวเพราะฉะนั้นบ้านนี้มีครัวเยอะมาก คุณทำครัวเยอะทำไม คุณรักในการทำอาหารขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ต้องบอกว่าสนุกกับการทำอาหารแล้วก็ทำเป็นอาชีพด้วยเป็นงานอดิเรกด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ทำกินเองทุกอย่างเลยครับคือครัว4ครัวเนี่ย2ครัวจะเป็นครัวที่อยู่ในสตูดิโอเป็นครัวที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้ถ่ายคลิปหรือว่าทำคลิปอาหารอะไรต่างๆนานานะครับทางทีวีทาง
อ่า อ่า
ออนไลน์นะครับอีกครัวหนึ่งก็เป็นครัวที่เอาไว้ใช้เองซึ่งเป็นครัวที่อยู่ในส่วนที่เป็นบ้านเราไม่ได้สตูดิโอละนะครับอีกครัวหนึ่งเป็นครัวไทยที่อยู่ด้านนอกตอนที่พลเริ่มทำแรกๆเนี่ยเราอาจจะทำแค่ว่าทำคลิปทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้ทำกินเองเยอะเพราะพูดตรงๆว่าพอเรา
ทางออนไลน์ อ่า
ถ่ายรายการอาหารทั้งวันเราเหนื่อยละตอนเย็นเราไม่อยากทำละแต่ตอนเนี้ย
ครับ
ซื้อข้างนอกทานน้อยมากต้องบอกว่าสัดส่วนเหลือประมาณแค่ 20% ส่วนใหญ่เราจะทำเองละแต่เราจะ
ครับ
manage ได้แล้วไงครับว่าส่วนนี้เราแช่เย็นธรรมดาส่วนนี้เราแช่แข็งไว้เลยเพราะมันเก็บได้นานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำรู้สึกว่าอาหารเนี่ยมันให้ชีวิตส่วนหนึ่งกับเราเหมือนกันที่ทำให้
มันดีมากมันดีมากมันเป็นปัจจัย4ซึ่งคุณตอบโจทย์เลยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไป
มันดีครับ ครับผม ครับผม
โอ้โหอันนี้แหละครับนี่คือความสุขของเขาแล้วนอกจากเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ
ร่างกายในด้านใน
ครับ
ด้านนอกดูแลตัวเองไงอ่ะ
พอเราเข้าวัย50ระบบของร่างกายเราไม่เหมือนเดิมแล้วจากการที่คนไม่เคยทักช่างแต่งหน้าก็เริ่มทักแล้วว่าเอ้ยทำไม หน้าแห้งหน้าแห้งแล้วรองพื้นไม่ติดแล้วนะครับริ้วรอยเยอะขึ้นพอเราโดนคนทักแล้วเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราไม่เคยโดนถ้าลองกลับไปดูหน้าเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่า
อ่า
พลเป็นคนที่ผิวแห้งมากหางตาตีนการล่องแก้มไม่ยิ้มก็เห็นแล้วครับและไหนจะเป็นเรื่องของความหมองคล้ำมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องลองหาครีมมาบำรุงไม่ค่อยได้ผลอะไรเท่าไหร่นักแล้วได้ไปเจอกับอาก้อยธาริกาวันนั้นอาก้อยไปคุยเรื่องของครีมตัวหนึ่งนะครับในรายการแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะอาการสิ่งที่ประสบการณ์ที่อาก้อยมีคล้ายๆกับเราเหมือนกันนะครับก็เลยเริ่มสนใจแล้วแล้วก็วันนั้นก็เลยมองหน้าแกใกล้ๆว่าเอ๊ะ70แล้วอะแต่แบบโอ้โหพี่วิลลี่ผิวหน้าดีมากนะครับตัวนี้เลยครับชื่อว่า Promise นะครับเนื้อครีมเนี่ยข้นนะฮะไม่เหนียวครับทาแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเขาอุ้มผิวได้ดีมาก ที่พลชอบเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งหน้าเลยครับกับวันแรกที่ใช้นะครับเรารู้สึกเลยว่าเบาหน้าไม่เหนียวนะครับบางตัวเนี่ยพอเราอยู่กลางแดดแล้วเรารู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะมันเยิ้มนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่เป็นเพราะว่าเขาซึมเข้าไปที่ผิวเลยเรียกว่าเอาความแห้งอยู่หมัดถึงวันนี้เราใช้ต่อเนื่องมา2 เดือนแล้วนะครับหน้าไม่แห้งอีกแล้วริ้วรอยต่างๆหน้าผากหางตาร่องแก้มก็ดูตื้นขึ้นความหมองคล้ำก็ใสขึ้น
อืม
แล้วต้องบอกพี่วิลลี่อย่างนี้ครับไม่เคยมาเล่าให้ใครฟังแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติพลไม่กล้าใช้จริงเนี่ยเราจะไม่กล้ามาแชร์ยังไม่ต้องเชื่อพล 100% นะครับแต่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองด้วยตัวเองว่าที่บอกว่าดีเนี่ยดีจริงหรือไม่โปรที่เอามาให้วันนี้เป็นโปรยอดนิยมละกันเพราะว่าไปที่ไหนเนี่ยก็หมดเกลี้ยงง่ายๆครับโทรตอนนี้เลย 1577 หรือว่า @LINE Promise ทั้งหมด 100 สายครับ 1 แถม 1 นะครับ แล้วก็มีโฟมล้างหน้านะครับ มีครีมกันแดดครับ และพิเศษมากๆวันนี้กระเป๋าผ้าใบใหญ่ ทั้งหมดเนี้ยราคาเต็มนะครับ 5 ชิ้น 9,700 บาท เหลือ 2,690 บาท ถ้าเผื่อสมมุติว่าเงินยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับ โทรมาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนนะครับ 1577 นะครับ เซตเนี้ยใช้ได้ทั้งหมด 3 เดือน ตกวันละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังมีอโยทัศวรรณอยู่ในช่วงอายุ 70 นะครับ แล้วก็คนทางบ้านที่ใช้จริงอายุ 63 แล้วนะครับ ทุกคนต้องบอกเลยว่าใช้แล้วได้ผลดี อายุเยอะแต่ทุกคนยังดูหน้าสดใสนะครับคนย้ำอีกครั้งละกันนะครับ
ครับ
1577 ทั้งหมดเนี่ย 5 ชิ้นเหลือ 2,690 บาท
จาก100 สายตอนนี้เหลือแค่27สายครับคุณพลครับขอสายเพิ่มครับ
อ้าว ครับ โอเคครับได้ครับนะฮะขอให้ 50 สายเพิ่มแล้ว
โอ้โหดีมากเลย
นะครับนะ 1577 1 แถม 1 นะครับ แล้วก็มีโฟมนะครับ ตัวนี้มีกันแดด มีกระเป๋าผ้าใบใหญ่ 5 ชิ้นคุ้มมากจ่ายแค่ 2,690 บาท ส่งฟรี รูดบัตรได้เก็บเงินปลายทาง โทรเลยครับตอนนี้ 1577 ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณพลครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านแสนสุขของเราเนี่ยนะครับก็จะพยายามมอบความสุขให้กับคุณทุกเช้าแบบนี้นะฮะถ้าอยากมีความสุขต้องดูบ้านแสนสุขวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
คือพี่บุ๋มเนี่ยเขาเป็นคนที่เนื้อหอมนะ และเขาจะชอบมีผู้ชายอ่ะ inbox มาหยอด แล้วเคยขอแม่แต่งงาน
น้องอันดาเนี่ยมาแนวเป็นหมอเหรอ
ใช่ค่ะ
หมอ
แล้วแม่จินตนาการภาพว่าเป็นหมอแบบหมอสมองผ่าตัดสมอง
หมอ skin แม่จะได้ทำสวยการเลี้ยงลูกคือการลงทุนค่ะพี่วิลลี่